โอ้โห สงสัยเห็นซีรีส์วายที่ไทยเนี่ยมันโด่งดังนะครับเขมรก็เลยเอาบ้าง สร้างซีรีส์วายขึ้นมาแค่ตอนเดียวก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ เพราะเริ่มต้นมาเนี่ยก็เปิดตัวด้วยฉากพระเอกแลบลิ้นแผลบๆเลียมือนางเอกที่เป็นผู้ชายซะอย่างนั้น แถมที่มันหนักไปกว่าเดิมคือ CG ที่ทำออกมาเนี่ยโอ้โหทำคนเขมรก็บอกว่าให้รีบลบซีรีส์นี้ออกไปเถอะ ถ้าพวกเสียมพวกเขาได้เห็นพวกเขาจะต้องขำกันจนตกเก้าอี้อย่างแน่นอน ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก ย้อนกลับไป2วันที่ผ่านมานะครับ มันมีละครที่เขมรเขาเนี่ยบอกว่าเขาเป็นต้นกำเนิดในการคิดละครแนวนี้ขึ้นมา นั่นก็คือละครแนวซีรีส์วายนั่นเอง ซึ่งเอาตรงซีรีส์วายเนี่ยมันก็มีมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ทั้งประเทศจีนทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ เพียงแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นซีรีส์ใหม่ที่บางประเทศอาจจะยังไม่เปิดรับนะครับ แต่ประเทศไทยเราเนี่ยเปิดรับกันได้ตามปกติ แถมวัยรุ่น Gen Z ของเราเนี่ยโอ้โหติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองหลายคนอาจจะรู้สึกแปลกๆกับการดูซีรีส์วายนะครับ คือนะก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจดูบ้างนะ คือมันไม่ได้เป็นแนวชายรักชายอะไรแบบนี้เสมอไป บางทีมันเป็นความรักระหว่างเพื่อนพี่น้องอะไรแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะยังยึดติดกับภาพเก่าๆอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยการที่ซีรีส์วายของไทยเลยเนี่ยก่อนหน้านี้ ตอนที่ไทยกับกัมพูชายังไม่มีการปะทะกันเนี่ย ที่กัมพูชาเขาก็มีการซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายต่อเหมือนกันนะ หรืออาจจะดูแบบเถื่อนก็ได้ อันนี้นะก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่ามีฉายชัวร์ๆแล้วก็ ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเฉกเช่นเดียวกันเพียงแต่ประเด็นหลังจากที่เกิดการปะทะกันเนี่ยฮุนเซนก็ได้มีการสั่งระงับว่าให้เลิกนำละครของไทยเนี่ยไปฉายที่โน่นแล้วก็ให้เปลี่ยนละครทั้งหมดเป็นชีวประวัติการกู้ชาติของฮุนเซนเขาซะอย่างนั้น ซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบข่าวนี้กันมาบ้าง แต่ทว่าล่าสุดด้วยการที่กัมพูชาเนี่ยมันไม่มีอะไรจะดูนะครับ มันก็เลยมีผู้กำกับเขมรเริ่มทยอยสร้างหนังสร้างละครออกมาเองบ้าง เพื่อที่จะลงจอแก้ว และล่าสุดมันก็มีการเปิดตัวละครเรื่องใหม่ทางช่อง5เขา ซึ่งนะก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีชื่อว่าอะไรนะ แต่เป็นหนังแนวซีรีส์วายเพราะพระเอกเนี่ยเป็นผู้ชายและนางเอกก็เป็นผู้ชาย แต่ประเด็นคือแค่เริ่มต้นมาแค่ตอนแรกมันก็มีฉากที่ทำให้คนเขมรเนี่ยถึงกับตกอกตกใจกันทั้งประเทศ เพราะมันดันมีฉากพระเอกเนี่ยแอบแลบลิ้นออกมาเลียที่มือของพระเอกแผลบแผลบแผลบซะอย่างนั้น ในระหว่างที่พระเอกอีกหนึ่งคนเนี่ยกำลังนอนอยู่ซึ่งนาก็ไม่รู้ว่าหลับขนาดนั้นเนี่ยเมาหรือว่าอะไรหรือเปล่า มีคนมาแอบเลียมือนี่แกยังไม่ตื่น แค่นั้นไม่พอนะครับไอฉากเลียมือเนี่ยก็ไม่ใช่ฉากเลียมือแบบธรรมดาธรรมดาเขมรเขามีการเล่นใหญ่เล่นโตขนาดสร้าง CG ออกมาให้พระเอกอีกคนเนี่ยโอ้โหแลบลิ้นยาวออกมาเป็นด้ามไม้กวาดเลยนะครับแล้วก็เลียประเด็นคือสงสัยผู้กำกับเขมรคนนี้เนี่ยอาจจะดูหนังไซไฟหรือว่าหนังแนวแม่นาคพระโขนงมาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เลยมีแรงบันดาลใจในการถ่ายฉากนี้ออกมา และไอ CG ที่เห็นเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่าทำให้เราเนี่ยนึกถึงหนังช่อง7ในยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้ ยุคหนังอังกอร์ที่ละครแม่มากำลังโด่งดังในยุคนั้นนั่นเลยนะครับประมาณว่าคุณศิวัฒน์เนี่ยเพิ่งจะเข้าวงการใหม่ๆ CG เนี่ยประมาณนี้เลย ซึ่งตอนนั้นก็เป็นดราม่าที่ไทยมากพอสมควรนะครับถ้ามีการทำ CG ออกมาแบบนี้ หลังๆเนี่ยช่อง 7 ก็ได้เริ่มมีการปรับปรุงขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าในยุคปัจจุบันที่ AI มันล้ำสมัยขนาดนี้ผู้กำกับเขมรยังมีการทำ CG ออกมาแบบนี้อยู่อีก แน่นอนหลังจากที่มันมีการฉายตอนแรกออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหคนเขมรพวกเขาก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าทำไมละครหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันถึงได้มีฉากพระเอกเลียมือพระเอกอีกหนึ่งคน แล้วทำไม CG มันถึงได้ดูโบราณโบราณคร่ำครึขนาดนี้ ก็มีการออกมาเรียกร้องกันยกใหญ่เลยนะครับว่าให้รีบลบคลิปนี้ออกจากโลกโซเชียลมีเดียเป็นการด่วน ป้องกันพวกเสียมพวกเหงียนเนี่ยมันเห็นละครเรื่องนี้นะครับไม่งั้นพวกเขาจะหาว่าประเทศของเราเนี่ย เป็นประเทศที่ล้าหลังขนาด CG ยังทำได้แค่นี้ หรือบางคนก็บอกว่า มันไม่เหมาะสมที่จะมาทำซีรีส์วายที่ประเทศกัมพูชาเรา เพราะประเทศของเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่ไม่มีชายรักชาย ประเทศของเรามีแต่ชายรักหญิง การทำแบบนี้มันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีทำให้เยาวชนของพวกเราเนี่ยเกิดความสับสนได้ วันดีคืนดีพวกเขาอาจจะหันไปมองหน้ากัน กับเพื่อนข้างๆ แล้วก็พากันไปชูว่าปั๊บไปดูกันได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ก็กลายเป็น Talk of the Town ของคนเขมรกันทั้งประเทศในทันที ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น หลังจากที่ได้เห็นละครนี้มันฉายครั้งแรกพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเอาตรงดูครั้งแรกถึงกับรับไม่ได้ นึกว่านี่มันคือละครยุคพลพตไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือละครที่ออนแอร์ในปี 2026 คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือตัวอย่างที่แย่มากๆ ไม่เข้าใจว่าผู้กำกับกำลังคิดอะไรอยู่ทำไมถึงออกแบบมาให้มีฉากพระเอกเลียมือพระเอกอีกคนแบบนี้ เขาเป็นบ้าหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าคิดจะทำละครขึ้นมาสักเรื่อง ทำไมไม่ทำให้มันดีกว่านี้ ถ้าทำได้แค่นี้บอกตามตรงเลยว่า ไม่มีใครจะดูหรอกนะ นี่มันยุคโซเชียลมีเดียเรามีทางเลือกที่จะดูซีรีส์จากประเทศอื่น ๆ ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตรงนี่มันคือละครแนวไหนกันแน่ มันเป็นละครตลก มันเป็นละครซีรีส์วายหรือว่ามันเป็นละครผี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้ก็รู้ตอนนี้พวกคนไทยพวกเขากำลังหาเรื่องจะดูถูกเราอยู่ แล้วยังมีผู้กำกับเขมรดันทำละครเรื่องนี้ออกมาอีก ไม่รู้ว่าป่านนี้พวกเขาจะหัวเราะเรากันขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตรงเลยนะ ถ้าทำละครออกมาได้แบบนี้ ไม่ต้องทำหรอกยิ่งทำออกมาก็ยิ่งทำให้เขมรของเราเนี่ยอับอาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากกับละครเรื่องแรกหลังจากที่ไม่ได้ดูละครมานาน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแบบนี้ใครอยากจะกลับไปดูละครของเขมรล่ะ ถ้ามีมาตรฐานต่ำขนาดนี้ นี่มันยุค 2026 แล้วนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะยังมี CG โผล่มาแบบนี้ให้เห็นอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ต้องเดาก็รู้ว่าน่าจะได้ทุนการสร้างละครที่ต่ำมากๆ ถึงกล้าเอา CG แบบนี้มา on air คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ฉันอยากจะหนีหายไปจากโลกนี้ พวกคนไทยกับคนเวียดนามพวกเขาคงจะขำกันทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนาดหนังเนียงเนียกเนี่ย CG ว่าแย่แล้วนะ ฉากยืดมือไปเก็บมะนาวเนี่ยมือแข็งเป็นไม้ แต่พอเจอฉากนี้เข้าไป เนียงเนียกเนี่ยยังดูดีกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารีบลบคลิปลบละครเรื่องนี้ออกให้เร็วที่สุด ก่อนที่พวกคนไทยพวกเขาจะเอามาทำคลิปดูถูกและเหยียดหยามเรา หาว่าประเทศของเราเนี่ยไม่พัฒนา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตรง ถ้าสังเกตดูลิ้นที่แลบออกมาเนี่ย มันใหญ่กว่าปากของคนแลบลิ้นอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้พระเจ้ามีเรื่องที่ทำให้คนไทยเนี่ยขำเขมรเรากันอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ลิ้นใหญ่กว่าปากกูจะบ้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า มั่นใจเลยว่าตอนนี้พวกบ้านเลขที่ 2 แล้วก็บ้านเลขที่ 3 เนี่ยพวกเขากำลังหัวเราะกันลั่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นละครที่แย่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้กำกับเคยดูหนังอินเดียมาก่อนหรือเปล่า ถึงได้มีการทำละครที่มันเวอร์วังขนาดนี้ เป็นละครที่เหนือจินตนาการมากๆ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็หลักๆ คอมเมนต์แทบจะ 99.99% ก็คือคนเขมรพวกเขาจะไม่พอใจกันทางประเทศเลยนะ ที่อยู่ดีๆ มันก็มีละครเรื่องแรกที่คนเขมรบอกว่ากำกับเองเนี่ย ดันมีฉากแลบลิ้นยาวๆออกมาเลียมือของพระเอกอีกคนหนึ่งซะอย่างนั้นนะครับ แบบนี้ก็มีด้วยนะครับน้าเนี่ยก็ลองไปส่องๆดูเหมือนกันนะน้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ไอ้ผู้กำกับคนนี้เนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่ในตอนนั้นนะครับ แต่ก็ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นะ เพราะถ้าปล่อยให้คนเขมรเขาทำเองโดยที่ไม่ได้ลอกอะไรของประเทศไทยเนี่ย มันก็จะออกมาเละตุ้มเป๊ะแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ย มันก็หมดเวลาของน้าหัวงอกแล้วขอลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ